ครับเดี๋ยวมาย้อนดูสถานการณ์และก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับกับการแข่งขันในรอบ practice หรือว่ารอบซ้อม ของ รุ่นนะครับ MotoGP กับการแข่งขันบาเลนเซียกลางปีนะครับคือในรอบ practice เนี่ย จากการปรับรูปแบบใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับมันก็มีผลต่อการที่ผ่านเข้าสู่การแข่งขันหรือว่าการตัดตัวนะครับระหว่าง คิว หนึ่ง และ คิว สอง ในรุ่น MotoGP มีเวลาให้วิ่งทั้งหมด หกสิบ นาทีนะครับดังนั้นเนี่ยนักแข่งทุกคนก็ต้องมีแผนในการวิ่งที่ดีนะครับและช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะวางแผนสำหรับการทำเวลาต่อรอบที่เป็น flying lap แต่ว่าวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ถือว่าน่าจดจำมากนะครับไปติดตามด้วยกันครับ มา เราก็เริ่มต้นในรุ่น MotoGP กันก่อนครับ การซ้อมในรอบ practice ก่อนอื่นไปไล่ดูรายละเอียดสนามครับเซอร์กิตริคาโดตอโมครับมีการปูผิว track ใหม่ด้วยสนามนี้ไม่ได้ยาวมากนักนะครับสี่กิโลเมตรถ้วนๆเลยครับ เก้าโค้งซ้ายแล้วก็ห้าโค้งขวา รวมกันเป็นสิบสี่โค้งนะครับเป็นสนามรูปแบบการวิ่งแบบ anti clockwise นะครับหรือว่าวิ่งทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนามที่ท้าทายนักแข่งอย่างมากครับ นี่ครับรายละเอียดของสนาม สี่จุดศูนย์ศูนย์ห้า กิโลเมตรครับ Long lap penalty อยู่บริเวณโค้ง สิบเอ็ด นะครับ ช่วงที่เป็น trap speed นะครับก็มาจากโค้ง สิบสี่ ไปถึงโค้ง หนึ่ง ซึ่งก็ต้องใช้พละกำลังอยู่พอสมควรเพราะว่าโค้งสุดท้ายที่เป็นโค้ง สิบสี่ เนี่ยเป็นโค้งหักศอกเลย นะครับดังนั้นอัตราเร่งสำคัญมากๆนะครับนี่เป็นรายละเอียดของสนาม sector แรกครับ เริ่มต้นเลยก็เป็นโค้งซ้ายกว้างๆนะครับ ความเร็วไปเพลินๆก็ต้องไปเบรกหนักๆโค้งหักศอกซ้ายครับโค้งสอง จุดนี้เนี่ย รถที่มาแรงๆแล้วต้องเบรกให้หนักๆให้อยู่หมัดเลยนะครับแล้วก็เปิดคันเร่งต่อออกมาครับเป็นโค้งซ้ายต่อเนื่องเป็นโค้งสามนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยเราจะสังเกตว่าโค้งซ้ายนะครับในจุดนี้เนี่ยมันมันมาต่อเนื่องตั้งแต่โค้งสิบสามเลยนะสิบสาม สิบสี่ หนึ่ง สองเห็นไหมครับแล้วก็ต่อสาม ห้าโค้งเป็นโค้งซ้ายยาวๆเลยครับ sector สองครับนี่ครับ เข้าขวานะครับโค้งสี่และห้าเป็นโค้งในลักษณะของโค้งขวานะครับสองโค้งมีทางตรงสั้นๆดักอยู่นะครับแล้วจากนั้นก็จะไปซ้ายอีกทีนึงนะครับที่โค้งหก จากนั้นมาที่นี่ครับซ้ายสามซ้ายสี่ซ้ายต่อครับก็นี่ครับโค้งเจ็ด แปด เก้าครับซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็มาขวาขวานะครับโค้งสิบ สิบเอ็ดนี่คือ sector สาม และ sector สุดท้ายครับมาเบรกหนักๆตรงโค้งสิบสองครับ turn ขวาเข้า turn ขวาปุ๊บก็ต้องพลิกมาซ้ายต่อเลยครับเป็นซ้ายกว้างๆโค้งนี้ยากนะครับรถที่ มี balance ดีๆ แล้วก็เรื่องของ aerodynamic กดรถให้อยู่กับโค้งดีๆ จะได้เปรียบนะครับ พอซ้ายมายาวๆปุ๊บต้องมาเบรกอีก เบรกในขณะที่เลี้ยวเนี่ยครับยากมากโค้งนี้นะครับ โค้ง สิบสาม มาต่อ สิบสี่ ครับ นั่นก็ครบ หนึ่ง รอบสนามของเซอร์กิตริคาโดทอโมนะครับในประเทศบาเลนเซีย กับการแข่งขันบาเลนเซียกลางปีครับ ในรอบ practice ครับ นี่ครับยางที่ให้มาครับ หน้าก็เป็น soft medium hard นะครับ หลังเป็น soft medium ครับ สนามนี้ที่ป้อนมา แล้วดูครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนะครับ ที่ให้ยางหน้ามาเป็นแบบ asymmetric ก็คือแก้มยางฝั่งซ้ายของยางหน้าเนี่ยจะเป็นยางที่แข็งกว่าแก้มยางฝั่งขวานะครับ ขณะที่ตัวเลือกยางหลังครับ soft medium ก็เป็นตัวเลือกยางแบบ asymmetric เหมือนกันนะครับ ก็คือแก้มยางฝั่งซ้ายนั้นแข็งกว่า มิชลินเองก็มีดราม่าในในเรื่องคุณภาพของยางที่ฮอร์เก้มาตินนั้นออกมาโจมตีอยู่นะครับ ขณะที่เปียโรทรามาโซซึ่งเป็นบอสของมิชลินในด้าน MotoGP เนี่ยก็ออกมาพูดว่าข้อมูลในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่นี่เขาก็ยืนยันว่า Factory หรือว่าขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็เขาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนได้นะครับ ก็บอกแค่เพียงว่ามันไม่ได้มาจากคุณภาพของยางแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาติดตามกันดูต่อสำหรับเรื่องนี้ นี่เป็นยางฝนครับที่ให้มานะครับ ก็เป็น asymmetric ทั้งหน้าและหลังเหมือนกันครับ ดิกเจียครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ย้ายไปร่วมงานนะครับกับ วี อาร์ สี่สิบหก ซึ่งวันนี้เนี่ยอุโซซาลูชีนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านการถ่ายทอดสดนะครับว่าจากเดิมที่ไม่ได้มองฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอเลยนะครับ เพราะว่าทีมเนี่ยต้องการนักแข่งดาวรุ่งจากโมโตทูมากกว่านะครับ แต่ว่าผลงานของดิกเจียในช่วง สาม สนามล่าสุดมันทำให้ วี อาร์ สี่สิบหก นั้นต้องย้อนกลับไปมองดิกเจียอีกครั้งหนึ่งและกลายมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีมณตอนนี้นะครับ และก็ยังมีอีกหนึ่งในตัวเลือกของนักแข่งของพวกเขาที่จะก้าวเข้ามาสู่ทีมในปีหน้านะครับ ต้องมาดูว่าจะเลือกใครนะครับ อุโซซาลุชีบอกว่ารอสซี่กำลังเดินทางมาที่นี่นะครับ แล้วก็ในอีกวันสองวันนี้นะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์นี่แหละก็จะรีบตัดสินใจเพราะว่าจะต้องเลือกนักแข่งเพื่อที่จะขี่ในฤดูกาลหน้าแล้วก็ลง test กับทีมด้วยนะครับ แล้วทีมก็ยังบอกอีกนะครับว่าตัวเลือกที่มีอยู่นั้นนะครับจะไม่ใช่เฟมินอัลเดเกแน่นอนนะครับ เพราะว่าอัลเดเกนั้นยังเด็กมากเกินไป ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วดิกเจียจะได้ต่ออายุกับการขี่ใน MotoGP ฤดูกาลหน้าไหมฟรานเชสโกมันดายาครับจ่าฝูงนำอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับจากฮอเก้มาตินนี่ครับฮอเก้มาตินครับต้องทำทุกวิธีทางแล้วครับเขาบอกว่าเขายังมีหวังนะต้องชนะให้ได้ทั้งสอง race แล้วก็ลุ้นให้เปโก้ล้มครับ ช่วงแรกนะครับ ของ การซ้อมครับออกไปได้แค่ไม่กี่นาทีครับอเลช เอสปาการโรล้มไปก่อนอเลชเองครับดราม่ากับแฟรงกี้โมเดลลี่ก็น่าจะจบแล้วนะแต่ว่าสภาพจิตใจก็อาจจะ น่าจะมีเสียสมาธิอยู่พอสมควรครับเขาบอกว่าเขาออกมาขอโทษแล้วนะครับแล้วก็ไป หาตัวของมอร์บิเนลลี่ที่รถบ้านของมอร์บิเนลลี่เลยนะครับแล้วก็ไปขอโทษที่นั่นเลย นี่ครับอเลช เอสปาการโรล้มไปคนแรกครับในรอบ practice sector ที่หนึ่งครับ จากนั้นมาครับก็เป็นคนนี้แหละครับ มาโกเบเซกี้ครับโอ้โหล้มหนักมาก ตรงบริเวณโค้งแปดครับรถแบบ วิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับโค้ง high speed เกียร์ห้านะครับ ล้มลงไปแล้วพลิกกลิ้งหลายตลบเลยครับ นี่ครับจังหวะล้มของเอ่อมาโกเบเซกี้ครับ โชคดีนักแข่งไม่บาดเจ็บนะก็ถือว่า ถือว่าโอเคตรงนี้แหละครับ คือนักแข่งเองก็ต้องระวังเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยยางมันยังไม่ร้อนก็พยายามออกไปกดเวลากันนะครับในขณะที่ track เองก็ค่อนข้างเย็นครับในวันนี้ นี่ครับจังหวะล้มของมาโกเบเซกี้จังหวะล้มไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจังหวะที่ follow นะครับคือรถมันถลายไปไกลนะครับตัวของเบเซกี้ก็ถลายไปไกลบินไปไกลมากนี่ครับ จังหวะลอยออกไปบริเวณ run off area แล้วก็บอกกวดโหดจริงๆครับ จังหวะของมาโกเบเซกี้ ตอนเห็นนี่ใจหายเลยครับ ดีครับไม่บาดเจ็บ นี่ครับโอ้โหหลายตลบมากครับเบเซกี้ แล้วตามมาอีกคนนึงครับออกุโซเฟนเดสครับโค้งสิบสี่ ล้มกันเป็นว่าเล่นเลยครับช่วงแรก นี่ครับออกุโซเฟนเดส ตามด้วยอเล็กซ์รินครับที่โค้งหนึ่ง เพิ่งจะ หายบาดเจ็บกลับมาแต่ยังไม่สมบูรณ์หรอกนะครับตัวของอเล็กซ์รินบอกว่าสนามนี้เนี่ยลงขี่ได้แต่ถ้าจะเอาแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือต้องใช้เวลา recovery ร่างกายเขาบอกว่าประมาณ แปดถึงเก้า สัปดาห์เลยนะครับนั่นเป็นในส่วนของอเล็กซ์รินนะครับ นี่เป็นฟาบิโอกาตาโร่ครับ ช่วงแรกๆของการซ้อมเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับขึ้นมาอยู่อันดับสองตามหลังดิกเจียอยู่ มาร์คมาเกสครับขี่แบบชิลๆครับ มาร์คในสนามนี้ก็เป็น farewell ครับ การที่จะก้าวออกมาจาก Honda นะครับการขี่กับทีมเป็นสนามสุดท้าย หลังจากที่ประสบความสำเร็จร่วมกันครับคว้าแชมป์โลกหกสมัยในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันสิบเอ็ดปีนะครับแชมป์โลกหกสมัยของมาร์คเนี่ยทำได้ในเจ็ดปีแรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเจอปัญหาหนักเหลือเกิน มาร์คออกมาให้สัมภาษณ์ครับยอมรับว่าความล้มเหลวหรือว่าความผิดพลาดที่สุดในอาชีพนักแข่งของเขาก็คือ การที่รีบกลับเข้ามาแข่งขันในปี สองพันยี่สิบ ณ ตอนนั้นที่เฮเรสนะครับ โอเคมาตินครับกดเวลาขึ้นมาอันดับหนึ่ง บริเบียเลสครับทำลายสถิติ ที่เคยทำไว้ของฮอเก้ลอเรนโซได้ครับ นี่ครับ มาริก เบียเลสกับอพิเลียครับช่วงหลังกลายเป็นว่า ในรถแข่งหรือว่าด้วยฟอร์มของมาริก เบียเลสนั้นสวนทางกับอเลส เอสปาการโรมากครับ นี่ครับมาริก เบียเลส สองนาที ยี่สิบเก้าจุดสามเก้าสองครับ เร็วกว่าเวลาเดิมของฮอเก้ ลอเรนโซที่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับสถิตินี้ยาวนานมาก อีกจังหวะหนึ่งครับการพลาดล้มของแจ็คมิลเลอร์น่ากลัวนะ ที่โค้งสามครับบินขึ้นไปครับ high side ล้มหนักมากจริงครับ ลงมากระแทกพื้นครับ ปึ๊บตัวเขากระแทกก่อนแล้วรถก็ถลายตามมากระแทกที่บริเวณส่วนท้ายครับ เนี่ยครับอุปกรณ์ความปลอดภัยโดยเฉพาะตัวชุดแข่งนะครับที่มีทั้งแอร์แบ็กแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในมันก็ช่วยให้นักแข่งนั้นปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ดูเหมือนจะล้มแรงครับแต่แจ็คไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆครับนี่ครับ ที่โค้งสามแจ็คมิลเลอร์ครับ จังหวะล้มแต่ละครั้งของนักแข่งในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากอาการ high side ทั้งนั้นเลยนะครับ แจ็คบอกจุกครับไม่อยากจะลุกเลย นี่ครับ session ก็ธงแดงครับในช่วง ประมาณสิบห้านาทีที่เหลืออยู่นะครับเพราะว่าชิ้นส่วนในรถแข่งของแจ็คมิลเลอร์นั้นร่วงอยู่บริเวณ track เยอะพอสมควรครับ เจ้าหน้าที่สนามก็ใช้เวลาเคลียร์อยู่แป๊บเดียวครับกวาดออกไป เปโก้บัญญาย่ากับฮอเก้มาตินที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยก็ต้องเอารถกลับไปที่ pit ก่อนเนี่ยครับ มาตินวางแผนออกมาคือ ในช่วงนี้เนี่ยครับช่วงประมาณ flying lap หรือว่าการออกมาวิ่งใน run สุดท้าย มาตินอยู่อันดับสามขณะที่เปโก้บัญญาย่านะครับยังไม่สามารถพาตัวเองขึ้นไปสู่อันดับที่อยู่ใน top สิบได้ มาตินก็วางแผนออกมากดดันแล้วครับแต่ช่วงนี้ธงแดงครับเข้าไปก่อน นี่ครับรถของแจ็คมิลเลอร์ เป็น session ธงแดงครับ น่าจะเป็นปีกนะหลุดอยู่เนี่ยครับ แจ็คกลับมาก็ดู ดีครับไม่บาดเจ็บ ธงเขียวครับออกไปลุยต่อนี่ครับ ช่วงนี้เนี่ย ตัวของฮอเก้มาตินเริ่มออกมาไล่ครับออกมาขี่ตามแล้วครับขณะที่ออกไปแป๊บเดียวครับ ลูก้ามานี่ก็ล้ม ที่โค้งหนึ่ง ขี่ตามกดดันหนักมากครับอีกคนหนึ่งที่ล้มไปก็คือลาอูเฟร์นันเดสครับ จังหวะที่ฮอเก้มาตินไล่ตามครับทั้งคู่เร็วทั้งคู่เลยนะครับ เปโก้มานาย่าเหนื่อยครับแล้วพอถึง sector สุดท้ายโอ้โหเปโก้ไม่ไปต่อ ขณะที่มาตินครับเวลาต่อรอบเนี่ยกดแถบแดงมาสามแถบยอมทิ้ง Flying Lap รอบนี้ <laughs> แล้วก็ตามเปโก้เข้า pit ไปเลย โอ้โหแผนของแกครับออกมาเพื่อทำลายสมาธิของเปโก้บันยาญ่าโดยแท้ครับ นี่ครับจังหวะนี้ และภาพ replay ให้เห็นครับ เปโก้ versus มาติน มาคุยกับทีมงานครับเดวิดทารอสซี่ก็มารับฟังข้อมูลครับก็คงบอกว่า เออเฮียนี่ มาตินมันตามผมอ่ะช่วยผมหน่อย นี่ครับ เปโก้สีหน้าเครียดมาก แล้วนี่ก็ ฟอนซี่ เนโต้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับคุณลุงคนนี้ครับผมขอคนนี้ครับ มายืนขวางอยู่ครับไม่ให้ฮอเก้มาตินออกไปตามเปโก้มานาย่าแต่มาตินบอก ลูกพี่หลบหน่อยนะครับเฮียไม่เกี่ยว ผมจะขึ้นไป fight กับเปโก้แต่มันยังไม่ได้แข่งครับ <laughs> เพิ่งรอบ practice เอง เปโก้ก็หันไปซ้ายหันขวาไปมองครับ กวักมือเรียกด้วยนะครับบอกว่าให้ไปก่อนอ่ะเออเฮียตามมาทำไม นี่ครับจังหวะนี้ ดาวิเดทารอสซี่ยืนขวางอยู่ <laughs> แล้วก็ออกมาพร้อมกันครับสายหน้าเลยครับ ดาวิเดทารอสซี่ครับโอ้โห คืออย่างเงี้ยมาตินเองก็คงแบบ เขาก็ทำใจนะผมว่าคง คงจะบอกว่าเออเนี่ยก็ก็แล้วยังไงอ่ะผมก็ ไม่สนแล้วอ่ะสถานการณ์ในทีมโรงงานจะเป็นไงนะครับ แล้วดูครับ ขนาดเปโก้มาเนย่าบานออกไปที่ service road เนี่ยยังตามไปอีกอ่ะ โอ้โห โอเคมาตินครับตามกดดันหนักมากครับช่วงท้าย นี่ครับและเวลาของเปโก้มาเนย่าก็ พอจะเข้าสู่ Flying Lap สุดท้ายครับยังขึ้นไปไม่ถึง อันดับที่อยู่ใน top สิบเลยครับ ส่วนมาตินอ่ามาตินไต่ขึ้นอยู่อันดับสอง แล้วมีคนมาล้มในรอบสุดท้ายอีกครับ sector สองครับโอ้โหโปเอสวากาโรครับ ทำให้โอกาสที่เปโก้มานาย่าจะทำเวลาอีกครั้งหนึ่งในรอบสุดท้ายไม่มีแล้วครับ นี่ครับจังหวะล้มของโปเอสวากาโรครับ lap cancel ทั้งคู่ครับ แล้วอะไรรู้ไหมฮะพอ lap cancel ปุ๊บ มาตินยกล้อเฉยเลยครับ <laughs> กล้องจับไปที่ทั้งดาวิเดทาดอสซี่เปาโลชิบัตติ เอ่อแล้วก็ตัวของจีจี้ดารินยาครับ แล้วก็หมดเวลาครับโอ้โห ไม่พอครับพอเก้มาตินมาจอดอยู่ข้างๆตอนซ้อมสตาร์ทอีกเอาเอาเข้าไปสิปวดหนักจริงๆครับ โอ้โห ทำทุกทางครับพอเก้มาติน นี่ครับเปโก้บอกเอาไปก่อนเลยออกไปก่อน นี่ครับให้ดู replay จังหวะนี้บ่อยมากนะครับ เอี้ยวตัวหลบกำลังจะเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยครับ เดวิดทาดอสซี่ครับ ส่วนคนนี้ไม่สนครับมาริเบียเลส ทุบสถิติเดิมของลอเรนโซแล้วก็ทำลายสถิติเดิมที่ทำไว้ในรอบนี้แหละของตัวเองด้วยนะครับลงไปที่สองนาทียี่สิบเก้า จุดหนึ่งสี่สอง ครับ เบียเลสเร็วจริงๆครับ จบการซ้อมรอบ practice ครับในวันแรกก็เป็นมาริเบียเลสเลยครับ ทำลายสถิติหนึ่งนาทียี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่สองครับเวลาที่ทำได้ตามด้วยอันดับที่สองครับฮอเก้มาตินอันดับสามโยฮันซาโก้สี่เป็นฟาบิโอดิจิอานันโตนิโอครับอันดับที่ห้าเป็นของมาโกเบเซกี้ครับโอ้โหแล้วดูเบียเลสครับ ฝ่าดงดูคติขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งได้ครับอันดับที่หกเป็นแบดบินเดอร์ครับ เค ที เอ็ม อันดับที่เจ็ดมาร์คมาเกสครับแปดราอูเฟรนันเดสเก้าแจ็คมิลเลอร์นะครับขณะที่อันดับสิบอเลชเอสปาการโรสิบเอ็ดเป็นเอเนียบาสเซนี่ครับ สิบสองอเล็กมาเกสสิบสามฟาบิโอควาตาโรสิบสี่ฟานโกมอมเนลลี่ครับสิบห้าฟานเชสโกบันยาย่าครับโดนทำลายสถิติโดนทำลายสมาธิหนักมากครับเปโก้ต้องไปลุ้นในวันพรุ่งนี้แหละครับตั้งแต่การ qualify รอบ คิว หนึ่ง สำหรับเปโก้บันยาย่าว่าจะทะลุเข้าสู่ คิว สอง ได้ไหม นะครับอันดับที่สิบหกเป็นทากะนาคากามิครับ สิบเจ็ดลูก้ามารินี สิบแปดครับออกุสโตเฟรนเดส สิบเก้าอเล็กซ์รินครับยี่สิบลอเรนโซซาบาโดรีครับยี่สิบเอสโปเอสปาการโรยี่สิบสองโจอันเมียนะครับเวลาในช่วงของ Combine Practice Time มาดูรายละเอียดการวิ่งหน่อยครับ ในรอบ Practice เบียเลสวิ่งไปหก run เลยนะครับ Full Lap จริงๆก็สิบหกรอบครับ ตัวเลือกยางที่ใช้ในช่วงแรกนะครับมาลอง Race Pace กันหน่อยก็เป็นยาง hard กับ medium สอง run แรกนะครับ run ที่สามใส่ hard soft ใหม่ลงมาวิ่งเลยครับ แล้วก็ run ที่สี่กับห้าครับ ใช้ hard medium hard medium อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะตอกย้ำแล้วก็ดูข้อมูลหน่อยครับ run สุดท้ายครับใส่ soft soft ออกมาวิ่งเลยครับเพื่อเอาเวลาที่เป็น flying lap ครับแล้วก็ทุบสถิติไปนาที ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่สอง ยอดเยี่ยมครับโนริกเบเลสขณะที่ฮอกเก้มาตินครับ ผมว่านะในส่วนตัวของผมผมว่าถ้าเขาจะ ทำให้เร็วกว่านี้เขาน่าจะเร็วได้แต่แผนของมาตินคือ ทำลายสมาธิของเปโก้มาเนย่าอย่างชัดเจนนะครับ run ที่หนึ่งและสองครับใช้ hard medium นะครับวิ่งแล้วก็ run ที่สามเนี่ย ยางหน้าเป็น medium นะครับยางหลังเป็นยาง soft นะครับ ขณะที่ run ที่ สี่และ run ที่ห้าครับก็ยังคงเป็นยาง hard soft นะครับเปลี่ยนมาใช้ hard ใหม่ soft ใหม่ แล้ว run ที่ห้าครับ ก็เปลี่ยนสายยางหลังเป็น soft ใหม่นะครับแล้วก็เป็นยาง hard ชุดเดิมออกมาวิ่ง เนี่ยครับสมมุติถ้า มาตินใส่ soft soft วิ่งก็อาจจะเร็วกว่านี้ เรายังไม่ได้เห็นฮอกเก้มาตินใส่ soft soft หน้าหลังวิ่งเลยนะครับตามหลัง บี อาร์ เอส อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เจ็ด ครับ แล้วก็อันดับที่สามโยฮันซาโก้ครับ medium medium hard soft แล้วก็ medium soft นะครับ แล้วก็อีกสอง run ครับ run ที่สี่ใช้ medium soft run ที่ห้าใช้ medium soft สำหรับโยฮันซาโก้ครับ ฟาบิโอดิจิอานันโตนิโอครับ ฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอครับตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่น่าจับตามองมากครับ นี่ครับ สี่ run ครับใช้ hard soft hard medium แล้วก็ soft soft ออกมาวิ่งครับ โอ้เน็ตหลุดแพลว นี่ครับแล้วก็ run สุดท้ายเป็น soft soft ครับมาวิ่งครับ นี่ก็เป็นการวิ่งครับ sector ครับ sector ที่หนึ่งก็เป็นราอูเฟรนันเดสฮอเก้มาตินแล้วก็มาร์คมาเกสครับ sector ที่สองเป็นมาตินฟาโบกาตาโร่แล้วก็ดิจิอานันโตนิโอครับ sector ที่สามมาตินเบียเลสแล้วก็มาเกสครับ sector ที่สี่ครับเบเซกี้ซาโก้แล้วก็มูริกเบียเลสนะครับแล้วก็นี่ครับ ในส่วนของแต่ละ sector ครับมารวมกันครับ Ideal Lap Time นาที ยี่สิบแปดจุดแปดแปดสาม เร็วกว่าเวลาของ มูริกเบียเลสอยู่ ศูนย์จุดสองห้าเก้า วินาทีนะครับนี่ครับมูริกเบียเลสคนที่เร็วที่สุดนะครับ MotoGP ก็มาติดตามกันดูครับในช่วงของการซ้อมครั้งที่สองในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็การจับเวลาในรอบ qualify นะครับซึ่งจะมีขึ้นในช่วงของ ช่วงบ่ายๆนะครับช่วงประมาณเย็นๆของวันเสาร์แล้วก็การแข่งขันในรอบ sprint ครับสามทุ่มในวันเสาร์นะครับก็มาติดตามกันดูครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.